ซึ่งผมมองแล้วครับว่าคุณเศรษฐาทวีสินจะไม่ผ่าน การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ 22 สิงหาคม ผมกับคุณเศรษฐาไม่เคยโกรธเคืองกันมาก่อนครับ แล้วผมกับคุณเศรษฐาไม่มีอะไรต่อกัน แต่ผมพูดตามหลักการ และเหตุผลและยุทธศาสตร์การเมืองครับ ผมทำนายมาตั้งแต่อดีตถ้าพ่อแม่พี่น้องที่ตาม รายการผมหรือตามใน Facebook ผม จะเห็นว่าผมทายถูกมาโดยตลอด ไม่เคยผิดเลย แม้แต่ครั้งเดียว ผมเดิมพันโกนผมบนหัว จนมีดโกนหลายเล่มขึ้นสนิมไปหมดแล้ว ก็ยัง ไม่ได้โกน วันนี้พ่อแม่พี่น้องก็ถามผมว่า แล้ววันที่ 22 สิงหานั้นยังมั่นใจอยู่หรือไม่ว่าคุณเศรษฐาจะ ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี วันนี้ต้องยอมรับครับว่าคุณเศรษฐาและทีมพรรคเพื่อไทยนั้นก็พยายามเจรจา ในการที่จะรวมเสียงเพื่อตั้งรัฐบาลให้ได้ ซึ่งพรรคเพื่อไทยเองก็พยายามจับมือกับทุกพรรคครับ แม้แต่พรรคพลังประชารัฐหรือแม้แต่พรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งไม่มีใครคิดว่าจะกล้าจับ ก็เรียบร้อยครับ จับกันเรียบร้อยแล้ว แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ การตั้งรัฐบาลนั้นไม่ได้ตั้งรัฐบาลกันแค่ 250 เสียง ไม่ได้ตั้งกันรัฐบาล 300 เสียง มันต้องมีการเลือกนายกรัฐมนตรีใน 376 เสียง จากทั้งสองสภา คุณเศรษฐาเอง ก็จะต้องเจอสมาชิกวุฒิสภาอภิปราย นะครับ แล้วก็มีการพูด ถึง เหตุการณ์ที่คุณเศรษฐาพูดอยู่หลายครั้งครับว่า 1 จะไม่จับกับพรรคลุง 2 จะไม่ให้กระทรวงเดิมนะครับ 3 เหนื่อยมานานจะให้กระทรวงดีๆ แม่งได้ยังไง นั่นน่ะคือสิ่งที่มันจะตามมาหลอกหลอนคุณเศรษฐาทวีสิน ซึ่งจากที่ผมประมวลข้อมูลทั้งหมดแล้ว ผมยังมีความมั่นใจว่า ในวันที่ 22 สิงหาคุณเศรษฐาจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ